ครับผม สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้แอดมินเดินทางมาเนาะ หาปู่แสนคำเนาะพี่น้องเด้อ มีเรื่องหยังเกิดขึ้นพี่น้อง แม่หน่อยเพิ่นว่าจุดธูปขอปู่แสนคำต่องวดเลยเนาะ สิได้เป็นตัวใด รอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะ แม่หน่อยว่าเด็ดขนาดเลยพี่น้องเด้อ รอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ เอาพี่น้องเนาะ เลขออกไปมื้อวานนี่ดิอยู่นี่
ค่ะ 019
019
ล่าง 65
โอ้ <laughs> เอาเป็นจังใดบาดนี้สิ
คันแม่มีสิดึงได้นะ 019 เก่าเรามี โทรศัพท์แม่น่ะมี
โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นจังใดเนาะบาดนี้คือจังฟ้าวแท้ๆ เด้
สิดึงให้มหาเฮงเบิ่ง 019 เลขเก่าแม่มี
019 แม่
โอ้
ค่ะ โทรศัพท์เลย
มันสามตัวเป็นตัวน่ะ
สามตัวแล้วล่ะ
มันออกอีหยังก็คือ
019 หั่นล่ะ
019 แหละ
เอา
สิเฮ็ดให้เบิ่ง ขนาดถ้าเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ เชื่อมกับไผได้นะ มีได้นะหลักฐานน่ะเด้อ บ่ได้ตั๋ว
ครับ
เชื่อมได้ เชื่อมกับเจี๊ยบก็ได้ เชื่อมผู้มีเน็ตจังซี่นะ บ่ได้ตั๋วไผ
เน็ตข่อย
เชื่อมบ่เป็น โอ้ เจี๊ยบกับมหา
มันบ่เป็นหยังหรอกแม่ มันเชื่อมจัง
แต่ว่างวดนี้
อ้าวกล่องอยู่บน
จุดแล้ว
ค่ะ
จุดแล้ว
สามหยังนั่ง 354 มันล่มหมดแล้วมหาเฮง
เฮือได้ล่ม
ล่มแล้ว เต็งไปแล้วแม่
อ๋อ นอนทาแล้ว
นอน
นอนทาแล้ว
35 นะ เพิ่นเคยเหยียบไปให้ซุเทื่อ แต่กี้มันออก 35 แม่นบ่ เจ้าบีบขาข่อย ข่อยได้ว่าอยู่ ปู่ลาวเหยียบไปให้แล้ว ซั่นออกมา 35 เห็นบ่ เจ้าเห็น
บ่มีฮอดภาพพุ้นล่ะ คันสิว่าให้ภาพเก่าสิส่งให้เลย
โอ้ งวดประจำวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ
วันที่ 16 นะคะ
งวดวันที่ 16 พฤษภาครับ เนาะ
354 ค่ะ
บ่ต้องหันใจกันเลยทีเดียว
ค่ะ
เนาะ บ่ต้องย่านลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะ อย่าลืมให้เราอย่าลืมเด้อ เพราะว่า
บ่โศกอันหนึงก็โศกอันหนึงค่ะ มหาเฮง
หือ
เอ้า
เป็นจังไดแม่
เฮาได้อันหนึงเฮาก็เสียอันหนึงบ่เสียใจ เพราะว่าได้หมดทุกอย่าง
เด้
ท่วมบ่เสีย แล้งบ่เสียสำหรับแม่หน่อยค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย บาด
มันยาก ลืมโทรแต่เช้าๆ คิดว่ามหาเฮงสิไปวางจกหลอกค่ะ หัวซื่อ
เอาคนละทางพี่
ค่ะ
เนาะ กลับมาคือกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ กลับมาคือเก่า ฮักกันแพงกัน
มาตามคือเก่านั่นแหละ
มาตามกระแส แรง ด้วยแรงแห่งรัก ด้วยแรงอธิษฐานค่ะ
แต่งวดนี้จุดแล้วติแม่
ค่ะ
อันใดก็แม่ เอาไม้ด้วย จดได้ตัวใดก็
ดารัต
354
354 ค่ะ
3
5 4
5 4
จ้าแต่ว่ามันล่มหมดแล้ว
ตัวที่อยากเป็นปัญหา
โอ้
ตัวซี่อยากเป็นปัญหา
เพราะว่าแต่แม่โทรไปหาเกียบบอลเป็น35เท่านั้น
โอ้กำลังขึ้น
ค่ะพอลืมมีดีพอยากน้ำเพื่อนน้ำซ่านยากน้ำเขาน้ำน้ำก็เลยหันละ
354พี่น้องปู่แสนคำต่องวด
ค่ะ ค่ะต่องวดเด้อค่ะเด้อ
จังหวัดนี่เสียงนะพี่น้องนี่
ค่ะ
โอ้
ยุดมานี่
ค่ะ
บอก FC ไปต่างประเทศนะ
บอก FC ไปต่างประเทศต่างประเทศเขาที่4224น่ะเก็บ
โอ้ค่ะ
เมื่อที่แล้วน่ะ
เอาพิจารณาเบิ่งเอาไปสิไป
เมื่อที่แล้วเขา429ใช่ไหม
ค่ะ
ไปต่างประเทศค่ะ
อืม
เออ
อืม
ประเทศไหนบ่จัก
อืม
ประเทศข้างเคียง เอ้ยกับบ่ได้
เออ
ครับ
เอานั่นแหละมี3มี5มี4
ค่ะงวดนี้
แต่ว่านอนถาไว้แล้วรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
จับออกมาก็สิมี3 5บ่แม่
354นะ
เอาไปให้แม่หน่อยจับเออมาให้นะ
เดี๋ยวจะฟ้าวอัน
อืม
อืม
เป็นจังได
สาย
ถือก็เขียนถือว่า
ถือค่ะ
เอา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้มักหยัง
เออเอา
อืม
เออท่านเด็กท่านเด็กตื่นตัด
มันต่องวดอุบัติบ่รู้
ว่าได้หายใจเจ๊
มันได้หันใจอยู่แต่ว่า
เออ
สิคอมเมนต์ไว้35เท่านั้น
เอาคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยเพิ่นว่า
โอ้
เออ
บัดสิว่าดังๆมาเดี๋ยวมาคอมเมนต์น้ำกดเขา
เออ
เลยสิคอมเมนต์ก่อน
เขาสิว่า อย่าคุยหลาย
เออ
เอ้ยอันแต่เพิ่นในจุดหมายว่า
โอ้
เดี๋ยวสิเอาข้างเคียงให้เบิ่งเด้อ
ข้างเคียง
ค่ะ
อืม
อืม
แล้ว3553อันนี้บ่เอา
แนวทางแม่หน่อยได้อพี่น้อง FC เด้อแนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 พฤษภาคมเพิ่นคือสิบ่เลื่อนมือดอกพี่เนาะ
เออคือจะบ่เลือดดอกพี่น้องเนาะ
เมื่อกี้นี่มันการเลื่อน
บ่มักเด้อ5445
อืม
นั่นเลย
หวยบ่มัก
วันที่2
เอาวัน
วันแรงงาน
วันแรงงานเลื่อนไปแล้ว
ไม่ใช่วันพืชมงคลวันที่17นะ16เลขออก
เอาออก
โอ้
เดี๋ยวถามก่อน มันขาดอะไร
อืม
นายน้อยอย่าเข้ากล้อง
เอา
ถามอยู่
ขาดยังล่ะแม่
มันปรึกษากันอยู่
ขาดได้ยัง
3443ตัว
เอาโอ้เลขสามตัวเตี้ยอืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มักยังซื่อๆอยู่
โอ้
โอ้ว่าได้มัก
เออแต่ว่าคอมเมนต์แน็กเดียวเดี๋ยวสิบูมให้35เท่านั้น
สิบวมไหมซับหลายแต่เนาะ
โอ้
เอ้ามาแล้วพี่น้องบ้าน
มีภาพนำเลย
อืม
สิภาพให้มาแห้งน้ำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิส่งให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
มาแล้วแนวทางแม่หน่อยโอ้ลุ่มตึงมาเลย
ลมพัดตึง
โอ้คือ35นี่คือมักเลยขนาดนี้
เมื่อที่แล้วแม่มัก129มันบ่
ครับ
แม่ก็ว่าไม่ขึ้นไม่ลงมาแห้งว่า19มันบ่แม่แม่บ่คุยนำเลยบ่ มาแห้งได้ว่าบ่
เอาพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ก็
จ้า
ประเดิมเลยต่องวดทันทีเลย
จ้า
เนาะก็35อันนั้นแหละตัวออกดูบ่แม่
แม่ดวง
ออกอยู่ตะกี้
เต้
มันออก35เนาะมันเพิ่นให้สองตัวเท่านั้นล่ะว่าเว้ากัน
ฮะ
เพิ่นให้สองตัวว่าซั่นเลขสามตัวเพิ่นให้นะแต่ว่าแม่ว่ามันนั่นเพิ่นให้35แล้ว
ของแม่หลวงนี่ว่าเพิ่นให้สองตัวเพราะว่าตัวหนึงมันนอนทับไว้
ดับไปแล้ว
โอ้
ก็เลยเว้ากันอยู่
เอา
อันนี้แม่บ่เห็นน้ำนี่นี่เลข
45นี่นี่ไอ้ปราบเสี้ยน
บ่มัก
เออนี่ละนี่ละ
แม่บ่มัก มีเลขปราบเซียนสิส่งให้ไหมเพราะว่า
เออ ฮะ
คันมีกล้องอยู่นี่นั่นไหนคันแม่มี
เอ๊ะแล้วกล้องอยู่ไหนอยู่นี่แม่
ไม่ใช่ถ้าแม่มีเน็ตมีอะไรเนี่ย
โอ้ย
เชื่อมต่อแม่มันได้เลย
โอ้
ตอนนั้นเด็กหน่อยเฮ็ดเสื่อมถึงตั้งกล้องแกกไทยพุ่นตั้งกล้องกันหลายพุ่นแล้วแต่ว่าพุ่นไทยอยู่พุ่น
แต่ว่าเมื่อคืนก็บ่ได้ฝันอิหยังแม่นบ่แม่
เออก้อนจุดไปยังไงแม่
ก็คือว่าสิมาจุดเนี่ย
โอ้
คือแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่งให้น้องนุ่งมา มาเอานั่นเอานี่เด้อเอ้ยสิไปจุดต่องวดเอ้ยบ่มันดอกจุดมันบ่มันคือจุดนะมื้อนี้
โอ้เป็นมัน
คือต้องจุดเลย
จุดเลยบ่ได้
รอบ่ได้แล้ว
รอบ่ได้เพราะมันยาก
เออ โอ้
ว่าต่อไปนี่เด้อ
ครับ
แม่สิขอเว้าเพราะว่าคันมันบุ่มมันหยัง คนผู้เก่าใส่หมวกใหม่แม่สิมาเฮ็ดโมเดิร์นมาหยังแม่สิคนผู้เก่านี่
โอ้
ฐานตัวนี้
โอ้
หมวกใหม่
ใส่หมวกไหมโอ้เอามันโกกว่าเก่า
ค่ะ ค่ะ
เอาจุดไปแล้วเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเข่งๆไว้35บ่แม่
คือเน้นเนาะ
บ่ปากบ่เอาบ่มัก
โอ้เสี่ยงมือแรงกว่าว่าซั่นว่า
เอาไปเสี่ยงเอาไปฟันเอาไปแจกกระจายกำลัง
โอ้ยทุกงวดพอจันฝัน
แม่นแม่นแม่น นี่เป็นเลขทูบนะคะนี่เป็นเลขทูบ
เลขทูป
ว่าไงก็ได้แม่
อันนี้เลขเดี๋ยวกดให้มา
เลขอะไรแม่เนี่ย
เลขอีหยังก็เดี๋ยวแม่
เลขรุดตีเลขลับป้าตะไสก่อยอย่างนี้
มาแต่ในหัวใจขาหน่อยเหรอ
แตกมาแล้วแม่
เป็นไรก่อ
มันไม่ได้แตกหรอกมันจะเห็นแตกแล้วเนี่ย
โอ้ มีที่มาว่าทอยอยู่นี่ป้าโทษป้าโทษแม่ยังล่ะแม่ยังล่ะ
เอ้ยมึงดูมาเองเอามา
แมวนำโชค
แม่บักนี่ล่ะแม่บักคนนาไม่ซี่ล่ะ
โอ้อยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
นี่เพียงพอจัด
เอ้า
ก็ไปนอนอยู่พุ่น
เอาแต่หึงล่ะแม่นี่
โอ้ยแม่ซื้อหมูมามันเห็นเนื้อหมูอยู่สั่นก็เฮ็ดจังสั่นล่ะ
มือไรเด้อ
ห่วย
คือโดดไป
แต่โดนแล้ว มันสิมางวดนี้ก็บ่จักถามเกี่ยว
โอ้พี่น้องเอ้ยบาทนี่
มาแล้วเดี๋ยวเด้อ
โอ้โหมือเกิงเลยบาทนี่สามตัว
หมูบ่ได้แม่
มือเกิงเลยบาทนี่
เนื้อหมูหนังหมูแม่ค่ะ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะป้าโทษป้าโทษ
มันตรงกันตัวนี้
บ่รู้จัก
นี่ทั้งบนทั้งล่างเต้นนี่
ทั้งหมดทั้งรางบ่มาหาเห็น
บ่ฮู้ดิ
ทั้งสองตัวสามตัวแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จัก
น่าเอาตั้งแต่ผู้ใดมาเขียนไว้ล่ะบาท
บ่ฮู้จักแล้วซื้อมาเป็นจังซั่นเด้
โอ้
แล้วมาเฮ็ดกินอยู่เถียงนี่ล่ะ
อืม
แมวกับแมวตัวนี้ล่ะแมวตัวนั้นล่ะแมวตัวคนไหนไม่ชี้
แมว
โอ้โหอย่าออกเด้อโอ้ยลบหนากันขอโทษ
โอ้เพิ่นมายืนคุ้มไว้เลยว่าเถาะ
เออ
พี่น้องเอ้ยเห็นตัวอักษรบ่ล่ะพี่น้อง
เออพอจะได้ไหม
ให้เก็บเบิ่งตัวให้แม่เก็บเบิ่งเด้อ
เอา ทั้งสองตัวเลยเด้อนะพี่น้อง
อืม
แต่คุบไปแล้ว
เราคุบไปแล้วเนื้อ มาแบบนี้เลยเหรอโอ้
โอ้หลายว่าสั่นพี่น้อง
เออ
คุบไปแล้ว
คุบไปแล้ว
โอ้
วิ่งมาติ
ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลยบาทนี่
ก็หั่นล่ะ
อืม
คุบไปแล้ว
โอ้ก็เลย ตัวนี้ก็เลยมังเลยบาท
ค่ะ มังแต่ว่าบ่มักซื่อๆอยู่
อืม
แล้วแต่ไปสิมักก็บอกกันพี่บอกน้องบอก FC ของเฮานั่นล่ะลูก
ครับผม
ค่ะ
แมวนำโชค
ครับผม
ก็แมวก็อยู่ตัวนั้นคือเก่าล่ะ
เออ
ที่แน่ๆมันเป็นมาเที่ยวต่างประเทศกัน
พุ่นพุ่นต่างประเทศเขาดิงวดบางหนึ่ง
แมวนี่บ่
เลขอันของเฮามันได้429ใช่ไหม
ทูบ
มันเข้า4224พูดถึงงวดที่แล้วค่ะ
โอ้
อย่างงนะคะ FC ค่ะ
อืม
มันเข้าค่ะ
ครับผมเอา
วันนี้
อืม
ก็ต่างประเทศ มันหลายอย่างนะเกียบเขาคุยกันอยู่นี่
ค่ะ
อืม
พิจารณาเมืองเอาแล้วพี่น้อง
จ้า
อันนี้คือแนวทางต่องวดรัฐบาลไทย
ค่ะ
ครับผม
วันที่ 16 พฤษภา
ค่ะ
นะคะ
035บอกเจี๊ยบแม่ก็
เออก็ใกล้เคียงกันตัวนี้
ไม่
หรือว่าตัวสุดท้ายที่ว่าบ่ชัดเนี่ยอาจจะเป็น
เห็น035แหละทั้งเทิงก็
อันนี้มันเนื้อหมูเฮานะ
20
เนื้อหมู
20
ว่าราคากับบ่แม่น
ทั้งเทิงคือว่ามัน20นะพี่น้อง
บ่จัก
เนาะ
แม่ก็เบิ่งแม่ก็งงมันก็ถ่ายรูปไปจังซั่น
โอ้แต่เลยจะเห็นออกมาสั่น
แม่ก็กินแล้ว
เฮ้อ
กินหมดแล้วสมมุตินั่น
โอ้
กินมันแล้วพ่อ
ถ่ายรูปไปเบิ่งซื่อ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยบาทนี่เอาพิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อเนาะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะสำหรับเลขก็ที่เรื่องภาพนะก็นั่นแหละกับประมาณนั้นเดี๋ยวแอดมินสิร้อยตัวเลขให้
ค่ะ
เนาะตาไผตาบ้านพี่น้อง
แม่น
ดวงไผดวงมันโศกไผโศกมันเด้อ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
ขอให้แม่ฝันก่อน
ครับ
ค่ะ
เอาฝัน
เพราะว่าเพิ่งจุดไป
ค่ะ
อ้าว
354เนาะ
354
แต่ว่าสิส่งภาพให้แม่บ่ได้ถ่ายไว้
อืมค่ะ
แม่ชี้ถ่าย
อืม
ลืมโทรศัพท์น้ำเพิ่น
ก็อย่าลืมตัดเอาแล้วพี่น้องเนาะได้หันละ
ส่งให้เก็บดอก
ได้ตัวไหนก็เหมือนกันแหละแม่แนวทาง
ว่านี่เป็นเลขแม่นะ
ค่ะ354
จ้ะ
ครับผม
แล้วเลขแม่035
อันนี้ก็เป็นของงานแมวนำโชค
แม่น้ำโชค
ไม่รู้ละใครจะซ่องเป็นตัวใดมีศูนย์มีสามมีห้านี่แอดก็เห็นจังซี่แหละแล้วก็
ว่ามาให้เห็น02แล้วว่ามาแต่ใส่
สองตัวครับ
สองตัว
สองตัวข้างบนนะเด้
บ่เห็นค่ะ
สิว่าราคากับบ่แม่นเนาะมหาเฮง
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวต้นน่ะ
เออมาให้เฮงแต่
เนาะ
ค่ะค่ะ
แค่นั้นพี่น้อง
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาตามนั้นละพี่น้องเนาะขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
ค่ะ
เนาะสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ